ตำรวจรักษาเมืองอะ แล้วไปเปิดประตูให้เขาอะนะไปเปิดประตูให้บุเรงนองอะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งอะไอ้พุงต่ำมันคือพญาจักรีกับชาติมาเกิดเลย หุ่นเหินหน้าเหมือนกันเปียบเลย เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเอาลุงตู่อ่ะได้ได้ได้ไอ้พุงต่ำใครเชื่อมั่ง ไอ้ฮุนเซนคือไอ้แตงหวานหน้าเหมือนกันเปียบเลยกับไอ้รูปแตงหวานอ่ะใครเชื่อกดตองห้า ไอ้ฮุนเซนคือไอ้แตงหวาน หน้าเหมือนกันเปียบ ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยคือพระสุพรรณธรรมา น้องของพญาละแวก ไอ้ฮุนเซนเป็นไอ้แตงหวานแล้วก็เป็นไอ้พญาละแวกเลยนะเซนไปดูหน้าดิเหมือนเลย ดูในตำนานสมเด็จพระนเรศวรน่ะเปรียบเทียบหน้าในนักแสดงในสมเด็จพระนเรศวรน่ะ หน้ามันจะทรงนั้นเลย ไอ้วุ้นเส้นน่ะคือไอ้แตงหวานกับชาติมาเกิดแล้วก็เป็นพญาละแวกด้วย แตงหวานมาเกิดเป็นพญาละแวกแล้วก็มาเกิดเป็นไอ้ฮุนเซนคุณไปดูหน้าเหมือนกันเลย พญาละแวกไม่ใช่ไอ้คนที่มาโดนตัดคอนะ นะใครเข้าใจกดตองหก มันมีน้องพญาละแวกอ่ะก็คือไอ้ฮุนมาเนต นะใครนะใครนึกออกกดตองหกอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรูปก็ได้อ่ะ คุณจะได้นึกออกว่าหน้าแม่งเหมือนกันไหม นี่ความลับสวรรค์นะเนี่ยกูจะ นอนโรงพยาบาลอย่างหมอบีวะเปิดเผยความลับสวรรค์น่ะ หน้าพญาละแวก ให้ดูอ่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ยพญาละแวก เขาชื่ออะไรไม่รู้ดาราคนนี้หน้ามันจะทรงนี้แหละหน้าจะคล้ายๆหน้ามันจะคล้ายๆแตงหวานเนี่ย เนี่ย เหมือนไอ้วุ้นเส้นไหม เห็นไหม เนี่ย พญาละแวก ก็เหมือนไอ้ไอ้แตงหวานอ่ะ ให้ดูหน้ามันนะทรงใจยำยาวๆหน่อยนะเขาชื่ออะไรไม่รู้คนเนี้ย อ่าเห็นไหม เศรษฐาเออเศรษฐาอันนี้เขาแสดงเป็นพญาละแวกหน้าเหมือนไอ้แตงหวานเลย อ่าแล้วคุณเห็นไอ้แตงหวานแล้วใช่ไหม เนี่ย เศรษฐาเนี่ยเศรษฐาศิระฉายาเนี่ยนี่หน้าเหมือนไอ้วุ้นเส้นไหม นี่พญาละแวกไอ้วุ้นเส้นเหมือนกัน นะครับแล้วคุณดูหน้าพระสุพรรณธรรมาอะไรเนี่ยสุภศรีสุพรรณธรรมาอะไรเนี่ยที่ที่ที่พระนเรศวรด่า เออเศรษฐาศิระฉายา หน้าแม่งเหมือนกับที่หายเลยครับ อดีตชาติหนังมันทำมาจากเรื่องจริงแหละมันจะไปเลือกมันจะไปเลือกไอ้ หน้าที่มันคล้ายๆกับที่เขาบรรยายไว้อะนะในพวกศิลาจารึกอะไรเขาจะต้องไปหาดาราที่หน้าคล้ายๆกันสูงต่ำดำขาวจมูกจมูก ดีโลกเลยนะอีกคนที่ดีโลกใช่ไหม พระศรีสุพรรณธรรมา หน้าเหมือนไอ้มาเน็ตไหม ใครว่าเหมือนพิมพ์เหมือน ดูดูไหนว่าหน้ามันอะ หน้าเหมือนไอ้มาเน็ตไหม ไอ้พระศรีสุพรรณธรรมาน่ะ อยู่ไหนวะ พระศรีสุพรรณธรรมาธิราชเลยเนี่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 ยไอ้เหี้ยเหมือนที่หายเลย <laughs> หน้าเหมือนเลยนะ เนี่ยเนี่ยอ่ะ เหมือนไหม หน้ากลมๆเหมือนไอ้มาเน็ตไหมอ่ะ อ่ะเหมือนไหม เนี่ยอดีตชาติมันง่ายๆอย่างเงี้ยหลักฐานเอาให้ดูง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปอะไรเยอะ นะครับถามว่ารู้ได้ไงนั่งสมาธิ นั่งสมาธิจ้ะรู้ จิตผมมาฝักใฝ่อยู่กับไอ้เขมรไทยเขมรไทยเขมรไทย พอนั่งไปสวดมนต์ไปเนี่ยน้อมกำลังบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดเนี่ยนะเวลาจะสวดผมจะน้อมกำลังก่อน นะครับผมจะน้อมกำลังก่อน นะครับเดี๋ยวอัดไว้ทำไฮไลท์ไว้ถ้าคุณน้อมแบบนี้นะคุณย้อนได้หลายชาติเลยนะสวดมนต์มหาจักรพรรดิสวดหัวใจจักรพรรดิแล้วก่อนสวดให้น้อมกำลังแบบนี้พูดตามผมนะเดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังใครอยากฟังกดหนึ่งหกแปดเก้าแล้วคุณไปพูดตามคุณไปจด จดแล้วแล้วคุณพูดตามนี้ มาหมดเลย นะ ใครอยากฟังกดตองหนึ่งถ้าคุณน้อมกำลังก่อนแล้วกำลังตัวเองมีไม่พอหนูตมาบอกก่อนเราจะสวดมนต์ก่อนเราจะนั่งสมาธิคุณต้องกล่าวแบบนี้ โลกวิญญาณเคล็ดลับนะความลับสวรรค์นะความลับสวรรค์คือโลกวิญญาณนะไม่ขอไม่ให้ โลกวิญญาณไม่ขอเขาไม่ให้นะคุณไปถามปู่โลกเทพอุดรก็ได้ต้องขอเขาถึงจะให้นะ และโลกวิญญาณนี้ต้องมีสัจจะ ถ้าคุณมีสัจจะคุณจะสำเร็จเร็วผมเนี่ยเป็นคนมีสัจจะ ปณิธานเซนซือน้อยเนี่ย